ชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤศจิกายน การเงินการทองของคุณจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น ในด้านของการงาน ชาวลัคนาราศีเมษการงานของคุณจะขยับตัวดีขึ้น สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ เป็นการพยากรณ์ให้กับท่านที่เป็นสมาชิกของช่องนะครับ ที่สมัครสมาชิกมานะครับ ได้ดูก่อนใครๆล่วงหน้าเลยทีเดียวนะครับนะท่านใด ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกมานะครับ ผมเปิดให้สมาชิกฟังก่อนสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับทำล่วงหน้าให้เป็นเดือนเลยทีเดียว ในด้านของ ดวงชะตาในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสเกิดเรื่องลับๆมีเหตุการณ์ให้มีเรื่องลับลมคมในเกิดขึ้นกับดวงชะตาคุณ มันแปลว่าคุณจะมีเหตุการณ์ให้คุณนั้นนะครับ เก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้น นะเพื่อทำอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ หรือทำอะไรต่างๆในช่วงนี้ควรอยู่เบื้องหลังนะครับ อย่าออกหน้าอย่าเสนอหน้าเลยทีเดียวนะครับนะมันจะเป็นภัยมาให้กับคุณ แต่ทำอะไรต่างๆ คุณยังได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ขอเพียงคุณ ขอความช่วยเหลือนะครับ ขอคำปรึกษาจากใครคุณจะได้รับการช่วยเหลือได้รับคำปรึกษาเป็นอย่างดี ดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ชาวลัคนาราศีเมษ จะต้องระวังในเรื่องของการวิวาทะ การโต้แย้ง การขัดแย้งนะครับ จะเกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายนะครับ ช่วงนี้ให้คุณระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน หรือจะมีเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานบางคนคอยจ้องจับผิดคุณ แบบนี้ก็ได้นะครับ ดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีเหตุการณ์ให้ติดต่อกับสังคมมากขึ้น เครือข่ายมากขึ้น โดยการติดต่อทางไกลออนไลน์ หรือมีเหตุบังเอิญให้ได้พบปะพูดคุยกันนะครับ หรือมันแปลอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ในภาษาดาวเนี่ยจะมีเรื่องจุกจิกกับเครือข่ายกับเพื่อนร่วมงานกับคนใกล้ตัว หรือเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวบางคนนั้นนะครับ เขามาขอคำปรึกษาคุณนะครับ หรือเขามีปัญหาบางอย่าง เรื่องหนี้สินหรือปัญหาส่วนตัวบางอย่างมาปรึกษาคุณ นะครับ แล้วคุณจะให้คำปรึกษาเขาได้ดีเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ช่วงนี้คุณการทำอะไรที่เป็นโปรเจกต์เป็นจ็อบๆนะครับ การเดินโปรเจกต์ใหม่ การผลิดอกออกผลอะไรใหม่ๆ การทำสิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเองเกิดสิ่งดีๆ คุณอาจจะมีการทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง นะครับ เหมาะที่จะคิดค้นพัฒนา นะครับ ดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ช่วงนี้คุณหัวโปรเจกต์หัวโครงการนะครับ คุณอาจจะมีเป็นลักษณะคุณจะได้เดินทางไกล ด้วยในเดือนพฤศจิกายน ท่านใดไม่ได้วางแผนก็จะได้เดินทางไกลแบบคาดไม่ถึง ใจคุณจะเล่าร้อนรุ่มร้อนมากขึ้น ระวังปัญหาทางช่องปากด้วยนะครับ ในช่วงเดือนนี้ ในด้านของการเงินนะครับชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสได้เงินจากเพศตรงข้าม นะหรือนะครับ นะเงินทองทองคุณจะไปเกี่ยวพันกับเพศตรงข้าม นะครับนั่นหมายถึงว่านะครับท่านใดทำงานกับคู่จะก่อเงินหรือ จะสร้างเงินสร้างทองเป็นอย่างดีคุณกับคู่จะมีการปรึกษาทางการเงินร่วมกันมากขึ้นก็ได้หรือถ้าท่านใดมีหุ้นส่วนก็จะมีเหตุการณ์ให้คุณกับหุ้นส่วนมีการปรึกษามีการเกี่ยวพันอะไรต่างๆวางแผนทางการเงินร่วมกันมากขึ้นคุณกับคู่ครองกับคนรักมีการเกี่ยวพันกับ มีการเกี่ยวพันอะไรบางอย่างกับเรื่องเงินเงินทองทองกันมากขึ้น นะครับท่านใดรอเงินก้อนนะมันแปลว่ามีเงินก้อนไหลผ่านเข้ามาในบัญชีก็ได้นะครับท่านใดรอช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ หรือคุณอาจจะมีโปรเจกต์ในการสร้างรายได้ใหม่ นะครับ นะบางท่านเสียเงินไปกับเพศตรงข้ามด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็นคนละเหตุการณ์กัน หมายถึงว่าเสียด้วยได้ด้วยนะครับ นะซึ่งอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันนะครับดาวยังบอกอีกนะว่าคุณมีเหตุการณ์ให้เสียเงินไปกับกิจกรรมสาธารณะนะครับกิจกรรมผลประโยชน์ของสังคมผลประโยชน์โดยรวม นะครับ นะในดวงเป็นเช่นนั้นนะครับการเงินชาวลัคนาราศีเมษนะครับท่านใดติดขัดก็จะมีเงินเข้ามือมานะครับดาวการเงินโคจรโดดเด่น นะครับท่านใดรอ เงิน จากการกู้ยืมจากสถาบันทางการเงิน รอเงินจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนต่างๆมีโอกาสได้มา แต่ช่วงนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะ จะได้คืนยาก นะครับ ดาวยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่า ชาวลัคนาราศีเมษที่เอางานเก่าๆมาจับใหม่หรือทำงานอะไรต่างๆที่เป็นงานเก่าๆแล้วเป็นรายได้เก่าๆแล้วเอามาบิ้วใหม่นะครับจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีชาวลัคนาราศีเมษที่ทำงานด้านการต่างประเทศการสื่อสารขึ้น นะครับ การติดต่อทางไกลการติดต่อต่างประเทศนะของเก่าความเชื่อนะครับจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือรวมถึงครูอาจารย์นะครับท่านใดที่เรียนต่อเรียนอยู่นะครับจะมีเหตุการณ์ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากขึ้นจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับมากขึ้น การต่อยอดพัฒนาองค์ความรู้ในช่วงนี้จะเป็นมุมที่ดีในดวงชะตาในการผลิดอกออกผลอะไรใหม่ๆให้กับดวงชะตาคุณ นะครับ ดาวการงานเนี่ยนะครับเริ่มขยับตัวนะครับดาวการงานในเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีเมษในงานเนี่ยคุณจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือจะทำอะไรใหม่ๆมีความสำเร็จนะครับนะในดวงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดว่างานคุณเนี่ย จะสำเร็จนะครับหรือถ้าได้รับมอบหมายทำอะไรต่างๆจากใครหรือ มีโอกาสต่างๆอะไรต่างๆทางการงานเข้ามาคุณจะทำมันได้ดีเลยทีเดียวหรือคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆให้ได้เริ่มต้นได้ทำเพราะดาวใหญ่มันขยับ นั่นหมายถึงว่ามีโอกาสดีๆในเรื่องของงานแน่นอน ดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีเมษพอประมาณ4พฤศจิกายนจนถึงปลายเดือน ชาวลัคนาราศีเมษจะได้เสพองค์ความรู้มากขึ้นได้สื่อสารมากขึ้นได้อ่านมากขึ้นได้เขียนมากขึ้นนะครับได้เจอองค์ความรู้ใหม่ได้ศิลปวิทยา ได้หนังสือได้ตำราหรือได้สื่อการเรียนการสอนที่ดีได้สื่อที่ดีนะครับเพิ่มพูนองค์ความรู้ต่างๆของคุณ นะครับชาวลัคนาราศีเมษแล้วยังมีโอกาสเจอ connection เครือข่ายที่ดีในช่วง4พฤศจิกายนถึงปลายเดือนเนี่ย นะครับเจอเครือข่ายที่ดี connection ที่ดีโดยเฉพาะ connection ที่เป็นเพศตรงข้ามหรือคนที่อยู่ไกลคุณ นะครับ ดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะมีเสน่ห์นิยมดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้าหาช่วงนี้คุณมีโอกาสมีอารมณ์ทางเพศมากขึ้น นะครับคุณจะได้ดนตรีได้ศิลปะได้กินอาหารที่พึงพอใจทางจิตได้ไปท่องเที่ยวยังที่พึงพอใจทางจิตนะครับได้ไปในที่บรรยากาศธรรมชาติบรรยากาศเริงรมย์ก็ได้บรรยากาศที่พึงพอใจ นะดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับคุณจะมีเด็กมาชอบนะครับหรือมีเด็กมาเกี่ยวพันกับคุณนะครับนะที่เป็นคนอ่อนวัยกว่ามีโอกาสได้กินเด็ก หรือได้กินเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมเรียนหรือเพื่อนร่วมเรียนเพื่อนร่วมงานเอางานมาบังหน้าเพื่ออยากคุยกับคุณหรือตัวคุณเอางานไปบังหน้าเอากิจกรรมบางอย่างไปบังหน้าเพื่อคุยกับใครบางคนก็ได้ นะครับนะในดวงชะตานะในเดือนนี้นะครับแฟนคุณจะแข็งข้อแรงใส่คุณคุณจะต้องยอมเขาไม่เช่นนั้นจะมีปัญหาระวังแฟนคุณเจ็บป่วยแฟนคุณจ้องจับผิดด้วยระวังแฟนคุณนะครับทะเลาะกับคุณเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับอันนี้ต้องระวังในภาษาดวงดาวนะครับ นะแต่ว่าชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสพบรักนะครับนะพบรักจากกับคนใกล้ตัวในเครืองานในกิจกรรมการงานการเรียนหรือเครือข่ายนะครับ บางอย่างเข้ามานะครับนะชาวลัคนาราศีเมษเป็นไปลักษณะนั้นนะครับในดวงชะตาของคุณนะครับนะในดวง นะ และอีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเพศหญิงไปไหนมาไหนกับผู้ชาย2ต่อ2ระวังการถูกปลุกปั้มจับปั้มไปทำเมียด้วยในช่วงนี้นะครับท่านใดที่เป็นผู้หญิงติดต่อกับผู้ชายผู้ชายติดต่อผู้หญิงนะครับมีความสำเร็จดีนะครับและเสน่ห์แรงกับเพศตรงข้ามมากๆเลยทีเดียวนะครับนะชาวลัคนาราศีเมษนะครับในช่วง1ถึง30พฤศจิกายนผมก็พยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ส่วนโชคลาภนั้น โชคลาภชาวลัคนาราศีเมษจะมาจาก นะครับจะมาจากเครือข่าย นะครับจะมาจาก สิ่งต่างๆนะครับที่คุณจะทำใหม่ๆ